เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งถ้าผมบอกว่าไป พูดเรื่องถึงเรื่องภูมิภูมิคุ้มกันหมู่ในการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบอกว่าฉีดถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้ว จะเกิด herd immunity ที่เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ คือตัวเชื้อโรคไม่รู้จะไปเจาะใครแล้วเพราะว่าไปเจอกับ คนที่มีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบในเชิงตรรกะแล้วเนี่ย ความ ที่เป็นภูมิคุ้มกันหมู่ของชุมชนคือคือความ รอดรอดจากหายนะทางเศรษฐกิจ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เปรียบเทียบแล้วก็คือ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุมชน จะต้อง ใช้แอปชุมชน แล้วร้านค้าจะต้องใช้แอปร้านค้า แล้วใช้เยอะแค่ไหน เยอะเท่าที่คุณต้องการจะรอดนะครับ ถ้าคุณใช้กันอยู่เพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนร้านค้าที่มีอยู่ในชุมชน ก็เหมือนกับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาฉีดวัคซีน เขารอด แต่ชุมชนไม่รอด ลองเลือกดูนะครับว่า คุณจะเลือกแบบไหน คุณจะรอด คุณจะรอดได้นานไหม ถ้าเกิดลูกค้าของคุณไม่รอด เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันหมู่ของของชุมชนเนี่ยก็คือว่า เหมือนคุณกระจายวัคซีนให้คนทั้งชุมชนคุณได้ฉีด ก็คือการที่คุณทำให้คน นะครับในชุมชนใช้แอปชุมชน ใช้ยังไงครับนะครับ คือถ้าใช้กันเยอะมากพอ มันก็จะเกิด transaction นะครับ transaction ก็คือการสั่งซื้อธุรกรรมต่อกัน นะครับ ใช้บริการต่อกัน เงินมันก็จะหมุนเวียน ซึ่งใน ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เป็น วิกฤตทางเศรษฐกิจ กำลังซื้อมันจะตก ไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแค่ตัวช่วย ให้รอดไม่ใช่ให้รวย นะครับ แต่รอดทั้งชุมชนคุณจะเอาไหม ถ้าเอา คุณต้องทำอย่างไรนะครับ คุณธรรมนะครับ ต้องทำนะ โดยที่ คุณจะต้อง ช่วยกันแชร์ นะ ไม่ได้แชร์แบบว่าอุ้ยแชร์เอาไลค์เอาอะไรนะ ช่วยกันแชร์ให้ทุกคนเกิดลูกค้า คุณชวนให้คนใช้แอปนามบัตรนะฮะ คุณชวนให้คนซื้อของผ่านแพลตฟอร์มแอปชุมชน วิธีการแบบนี้ ถ้าจำนวนมากพอ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคล้ายกับการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ทำให้เกิด กระแสเงินหมุนเวียนในชุมชน มากบ้างน้อยบ้าง วิธีการเดิม ยังขับเคลื่อนชุมชนอยู่ได้ระดับหนึ่ง เหมือนกับที่ผมบอกว่า ณ วันนี้เนี่ย เราต้องมีการทำงานในตลาดใหม่ด้วย ตลาดใหม่เนี่ยผมสร้างตลาดไว้แล้วอยู่ในแอปชุมชน คุณไปจับจองพื้นที่ขายของซะ ถ้า แผงหรือร้านค้าในตลาดใหม่เยอะ คนจะเข้าไปเดิน นะครับ แต่ถ้าเกิด เราไม่ได้รักชุมชนเรา เราคิดจะเอาตัวรอดคนเดียว เราก็ไปทำการตลาดวิธีอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันกึ่งว่าจะเป็นจิตอาสาในการสร้าง ภูมิคุ้มกันหมู่ เพื่อให้ ร้านค้า และเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้ ตอนนี้พอเข้าใจตรรกะตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการเนี่ย ในทุก อี พี นะครับ จะสนับสนุน อี พี ศูนย์เจ็ด นี้ทั้งหมดแหละครับ ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่สำคัญ แต่ซ่อนไว้ด้วย ตรรกะที่ซับซ้อนนะครับ ก็พอพูดถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังจบแล้วบอก เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีอะไรที่เพิ่มเติมใน อี พี นี้เนี่ย ผมจะใส่เข้าไป นะครับ แต่ตอนนี้เราจบ อี พี นี้แล้วไปพบกัน อี พี หน้าจะได้ประโยชน์กว่า ขอบคุณนะครับ